สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำน้ำตาลในเลือดลดไวมากแค่ทำสามอย่างนี้ตอนเช้านะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับตอนนี้นะครับใครที่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราลดลงครับเพราะว่าไปตรวจกับคุณหมอเนี่ยเจาะกี่ทีน้ำตาลในเลือดก็สูงตลอดเลยครับดังนั้นครับในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำนะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับให้ลองนำไปทำกันดูในตอนเช้าครับรับรองเลยว่าทำทุกวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับรับรองเลยว่าเดือนหนึ่งนะครับเจาะน้ำตาลมาอีกทีน้ำตาลในเลือดจะลดลงเลยครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับอยากรู้เคล็ดลับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งดื่มน้ำเปล่าสองแก้วหลังตื่นนอนนะครับแนะนำครับว่าหลังที่เราตื่นนอนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะแปรงฟันเลยหรือว่ายังไม่แปรงฟันก็ได้นะครับให้ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยเนี่ยสองแก้วเข้าไปเลยครับเพราะว่าในแต่ละคืนที่เรานอนมาเนี่ยนะครับร่างกายจะเริ่มขาดน้ำครับการที่เรานอนมาทั้งคืนนะครับแล้วไม่ได้ดื่มน้ำครับร่างกายจะเริ่มขาดน้ำการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ร่างกายของเรานะครับแล้วก็เร่งการเผาผลาญครับส่งผลนะครับทำให้น้ำตาลในเลือดของเราลดลงได้ครับแต่หลายคนในเวลาตื่นเช้ามาก็จะชอบดื่มน้ำผลไม้นะครับต้องบอกว่าน้ำผลไม้เนี่ยนะครับน้ำตาลสูงมากๆเลยครับถ้าเริ่มต้นด้วยการดื่มน้ำผลไม้เนี่ยน้ำตาลสูงทั้งวันแน่นอนครับดังนั้นแนะนำครับว่าลองดื่มเป็นน้ำเปล่าดูครับจะเป็นน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำอะไรได้หมดเลยนะครับช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับลองนำไปทำทุกวันดูครับรับรองเลยครับว่าน้ำตาลในเลือดจะลดลงครับข้อที่สองรับประทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวนะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับอยากจะแนะนำว่าในมื้อเช้าเนี่ยควรรับประทานเป็นข้าวกล้องเลยครับเพราะว่าข้าวกล้องมีกากใยอาหารที่สูงแล้วก็มีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำนะครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้อิ่มท้องได้นานนะครับแล้วก็ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดด้วยนะครับทำให้ค่อยๆปลดปล่อยน้ำตาลไปเรื่อยๆทำให้น้ำตาลในเลือดของเราไม่พุ่งกระฉูดทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับข้าวขาวเวลารับประทานเข้าไปปุ๊บน้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดเลยนะครับถ้าเรารับประทานเยอะๆนะครับข้าวขาวบางคนกินที สองสาม จานแบบนี้อันนี้น้ำตาลในเลือดไม่ดีแน่นอนดังนั้นแนะนำครับว่าอยากจะลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาครับรับประทานเป็นข้าวกล้องในมื้อเช้าเลยครับแล้วก็หลายคนที่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่ารับประทานเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้หรือเปล่าข้าวกอขอสี่สามได้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าสามารถรับประทานได้เหมือนกันนะครับมีค่าดัชนีน้ำตาลไม่ค่อยต่างกันครับรับประทานได้เลยครับจะช่วยให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับข้อที่สามออกกำลังกายทุกวันนะครับข้อนี้ก็สำคัญครับนอกจากการควบคุมอาหารแล้วเนี่ยนะครับมีงานวิจัยพบเลยครับว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับดังนั้นแนะนำครับว่าใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่หันมาออกกำลังกายเลยครับโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายอย่างหักโหมนะครับเริ่มแรกเนี่ยนะครับวันหนึ่งสิบนาทีก็พอนะครับผ่านไปสัปดาห์หนึ่งเริ่มไม่ค่อยเหนื่อยแล้วเนี่ยก็เพิ่มระยะเวลานานขึ้นเป็นยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับให้ได้อย่างน้อยสามสิบนาทีต่อวันอันนี้ดีมากๆเลยครับจะเป็นการเดินก็ได้ วิ่งเหยาะๆก็ได้ ปั่นจักรยานก็ได้นะครับ จะเต้นแอโรบิกตามที่เราดูในช่อง YouTube ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ให้เหงื่อออกออกมาแบบนี้นะครับจะดีมากๆ และถ้าช่วงเช้าเราสามารถที่จะออกไปกลางแจ้งได้นะครับ เพื่อให้โดนแดดอ่อนๆนะครับในช่วง เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าแบบนี้นะครับ ร่างกายของเราก็จะได้สร้างวิตามินดีขึ้นมาช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันกระดูกพรุนได้อีกด้วยครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับว่าหันมาออกกำลังกายแล้วก็โดนแดดตอนเช้าครับ รับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดของคุณจะดีมากๆเลยครับและนี่คือ สาม เคล็ดลับนะครับที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับ เดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อแรกนะครับคือดื่มน้ำเปล่า สอง แก้วหลังตื่นนอนครับ ข้อที่สองครับรับประทานข้าวกล้องนะครับแทนข้าวขาว และก็ข้อที่สามครับให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกวันให้ได้อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันนะครับ รับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดลงนะครับ ลองนำไปทำกันดูครับให้ครบทั้ง สาม ข้อนะครับทำไปเรื่อยๆครับรับรองเดือนหนึ่งเนี่ยรู้ผลแน่นอนไปตรวจเลือดกับคุณหมอน้ำตาลในเลือดลดลงแน่นอนนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย